ผมอยู่ที่ ผมอยู่ที่จังหวัดลำปางนะครับ เรากำลังจะไปเที่ยวที่ลำปางนะครับสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับฮะชื่อชื่ออะไรครับฮะชื่อมอเฮ้ยเอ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 ้ยเฮ้ยทำไมมองหน้ากูอีก <laughs> ไปเที่ยวที่ไหนได้บ้างครับพี่
ผ่านผ่านเมืองเก่าข้ามแม่น้ำวังไปฝั่งนู้น
ผ่านเมืองเก่า เท่าไหร่
สามร้อยบาทครับ
สามร้อยกี่นาที
ประมาณครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงโคตรถูกเลย ใครที่ยังไม่ได้มาเที่ยวลำปางก็มานั่งรถม้าเล่นได้นะครับ แล้วก็จะผ่านพวกวัดพวกอะไรพวกนี้นะ
ผ่านครับหลายวัด
แล้วมีของที่ถามจริงลำปางเนี่ย ของของขึ้นชื่อของกินน่ะ มันต้องร้านอะไร
ของกินเหรอ
อ่า
ของกินถ้าเป็นอาหารเมืองก็ร้านแม่แห
แม่แห
อ่า
ข้าวซอยอ่ะ
ข้าวซอยก็ข้าวซอยซุปเปอร์
ข้าวซอยซุปเปอร์
ครับ
ไกลไหม
ซุปเปอร์ไกลนิดนึง
ผ่านไหม
ไม่ได้ผ่านครับ
ไม่ผ่านไม่เป็นไรงั้นผมนั่งเล่นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปกินอ่ะน้องชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ อ่า ชื่ออะไรครับ เออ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 ยักหน้าด้วยยักหน้า เออเฮ้ยหลับปะเนี่ยเออมีกลไปไปดีกว่าโอ้โหเฮ้ยเอียงไปข้างนะพี่โอ้อ้าวไป ไปโลดมีช่วงไหนที่คนเยอะสุดอะพี่
ช่วงสิ้นปีจะเยอะครับ
สิ้นปีใช่ไหม
ครับผม
แต่ว่ารถม้านี่มีให้บริการทั้งปีใช่ไหม
มีตลอดครับ
มีตลอด
ครับ
แล้วทำไมต้องมีรถม้าด้วยอะลำปางอะ
อ๋อสมัยก่อนนี่ลำปางไอ้สมัยก่อนนี่รถม้าเขาใช้ที่กรุงเทพนะครับ
อ๋อเหรออ๋อใช่ใช่
สมัยรัชกาลที่ห้า
เออ
มันจะมีรถม้าอยู่ที่กรุงเทพ
เออเดี๋ยวนะสมัยรัชกาลที่ห้า
ครับสมัยรัชกาลที่ห้าเขาจะมีรถม้า
เออ
รถม้ารถลากรถที่ใช้คนลากเนี่ยนะ
ได้ ใช่
อ่าอยู่ที่ไอ้กรุงเทพ
เทพ
พอช่วงปลายรัชกาลที่ห้านี่ไอ้สมัยนั้นพวกรถยุโรปเริ่มตีตีตลาดบ้านเราละเมืองไทย
รถรถที่มีเครื่องยนต์
อ่ารถยนต์เริ่มมาตีตลาดละ
อ่า
รถม้าที่ใช้เขาใช้ที่นู่นเขาใช้สำหรับเจ้านายนั่ง
อ่า
ตอนหลังมาก็หมดความหมายเขาก็ขายออกตามตามหัวเมืองต่างๆอย่างขอนแก่นโคราช
เออ
แล้วก็เอาขึ้นรถไฟจะไปเชียงใหม่ด้วย
เออ
แต่สมัยนั้นสถานีรถไฟเขาสร้างมาถึงแค่ลำปาง
อืม
รถรถม้าก็เลยลงที่ลำปาง
อ๋อประวัติเป็นมาอย่างนี้นี่เองอ้าวนี่มันขี้ม้านี่วะเนี่ย
ไก่ก็มีหล่นบ้าง
มีหล่น
แต่จริงๆแล้วมันจะมีที่รองนะครับ
<laughs> อ๋อมีที่รอง
ที่รองครับปกติถ้าถ้าไม่มีที่รองนี่จะเต็มไปหมดละ
อ๋อ
อันนี้มีที่รอง
เขาเรียกว่าเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมหรือเปล่า
อ่ามาก็เอกลักษณ์ครับรถม้าคือเอกลักษณ์ของลำปาง
แบบเนี้ย เอกลักษณ์ เอก เอกลักษณ์นะ
ได้
แล้วพี่ขับมากี่ปีแล้วเนี่ย
ยี่สิบกว่าปีแล้ว
ยี่สิบกว่าแล้วม้านี่เอามาจากไหน
ม้านี่ซื้อมา
อ๋อซื้อมา แล้วรถเนี่ยเขาต่อที่ไหนอะรถเนี่ย
รถนี่จะมีอยู่ที่นู่นบ้านวังหม้อนู่นเขาจะ
เขาต่อที่นั่น
ครับ
อ๋อมีกี่คัน ในเมืองลำปางเนี่ย
ทั้ง ทั้งหมดนี่ประมาณไม่เกินแปดสิบคันนะ
แปดสิบคันเลยเหรอ
ครับ
โหเยอะนะ โหแล้วมีวันไหนวันไหนที่แบบไม่ได้บ้างไหม
มีครับ
มีเหรอเพราะว่ารถมันเยอะแล้วคนมาเที่ยวน้อยใช่ไหม
มีครับ ครับเป็นช่วงช่วงช่วงอ่าวันที่อย่างฤดูฝนนะ
อ๋อ อ๋อ
ถ้าช่วงฤดูฤดูฝนนี่จะค่อนข้างจะเงียบ
ก็เรียกว่าม้าก็ได้พักช่วงนั้นแหละ
อ่าใช่ครับ
อ่า
พักมากก็ไม่ดีถึง
ตกลงคนเลี้ยงม้าหรือม้าเลี้ยงคนเดี๋ยวนี้
ทั้งคนเลี้ยงม้าทั้งม้าเลี้ยงคนแล้วครับ
เลี้ยงเลี้ยงด้วยกันทั้งคู่ต้องอาศัยพึ่งกันนะเพราะว่าถ้าม้าจะดีอยู่ดีกินดีก็ต้องคนก็ต้องมีด้วยนะ
ครับช่วยกัน ใช่ อ่า ใช่อย่างม้าปกติถ้าเป็นม้าที่เราเลี้ยงเลี้ยงไว้ดูเล่นทั่วไปนี่กินแต่หญ้าก็ได้
เออ
ตามทุ่งหญ้าอะไรก็ได้
เออ
แต่ถ้าเรามาเลี้ยงแล้วเรามาใช้งานเนี่ยเขาจะเขาทำงานหนัก
เออ เออ
ฉะนั้นเราจะมีพวกอาหารเสริมให้เขากิน
อ๋อมีอาหารเสริมด้วย
อ่ามีอาหารเม็ดสำเร็จรูป
เออ
ข้าวเปลือกไอ้รำ
เออ เออ
หญ้า
เออ
อ่า เรามีพวกแคลเซียมเกลือแร่อะไรพวกนี้เราจะเสริมให้เขา
อ๋อแสดงว่าไม่ธรรมดา
ต้องเสริมครับ
มีหลายอย่าง
เพราะเพราะว่าเราใช้งานเขา
อืม
ถ้าเราให้เราใช้งานเขาเราให้เขากินแต่หญ้านี่ม้ามันจะไม่อ้วนมันจะไม่สมบูรณ์
อ๋อ ไม่แข็งแรง
ครับ
เอ้าบังคับม้านี่บังคับยากไหมครับพี่
ยากอยู่ครับ
ยากเหรอ
ครับอยู่ที่ม้าด้วยอยู่ที่ม้ากับเราอ่ะ
ต้อง เหรอ ถ้าจะให้เดินหน้านี่ต้องดึงยังไง
ตกนิดเดียว
กระตุกกระตุกถอยหลัง
อ่า
เร็ว
ถอยหลังส่วนใหญ่ม้ามันมันมันไม่ค่อยยอมถอยเท่าไหร่
ไม่หมายถึงว่าจะให้เขาเดินหน้าเราก็กระตุกเชือกเข้าหาตัว
ใช่
ให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
เลี้ยวซ้ายก็ดึงซ้ายเลี้ยวขวาก็ดึงขวา
อ๋อก็ไม่ยากนี่
ผ่อนซ้ายผ่อนขวาแต่มันต้องมาเราต้องรู้ใจม้าด้วย
อ๋อต้องรู้ใจม้าด้วยแต่ละตัวไม่เหมือนกันเหรอ
อ่า ใช่นิสัยม้าไม่เหมือนกันเราต้องรู้ใจเขาด้วยว่า
โอ้ตรงนี้เต็มเลยเนี่ยมีวินด้วย วินรถม้าครับ นี่ เป็นวินเลย
วัดป่าทั่ว
เออ หน้าวัดปากขั้วนะ
วัดป่าด้วง
วัดป่าดวก
อ้าว รู้ว่ารู้ว่า
โอ้นี่เขามีที่ให้อาหารม้าด้วย เขาก็ให้อาหารกันตรงนี้เลยเนี่ยนี่นี่ม้ากินไง นี่ กินหญ้ากันตรงนี้เลยนะครับ เออนี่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 มา พี่หมอกินหญ้ามาเลิกกินหญ้านานยังครับ
นานแล้วนะ
นานแล้วนะ เป็นม้าหรือเป็นอะไร
มาครับ
ดีดไหม ดีดมากอะ
ตอนนี้ยังดีด
เออไหนดูดิ <laughs> เออก็เพลินดีนะครับชิลดี ใครที่ไม่เคยมาลำปางก็ โอ้โห ชิลมากเลย อันนี้ นี่ร้านอาหารใช่ไหมปิ่นโต ผ่านแม่น้ำวัง ปิงวังยมน่านคือแม่น้ำทางฝั่งหัวเมืองภาคเหนือ
เนี่ยที่ตอนที่น้ำท่วมกรุงเทพบนนี้ท่วมหมด
โอ้ท่วมมาถึงนี่เลยเหรอ
ครับขึ้นบนสะพานท่วมหมดเลย
โอ้แล้วแล้วตัวบ้านล่ะ
ก็ต้องย้ายไปอยู่ที่สูงหน่อย
บ้านก็จม เมืองบาดาลเลย
ถ้ามันไม่ไม่ท่วมมากก็ไม่เป็นไรแต่มันท่วมไม่นานครับ มันไม่เหมือนกรุงเทพ
เออ
ไอ้มันจะท่วมมาสักสองสามวันก็แห้งละ
ทำไมรู้สึกว่าคนลำปางขับรถเร็วจังเลย ไม่ใช่
เรานั่งรถมา
<laughs>
เราก็เลยรู้สึกว่า
เรานั่งรถมา
เอออยู่น้ำเลี้ยว
เขาก็เลยซอยแซงเรา
เนี่ยฝั่งนี้คือฝั่งเมืองเก่า
นะฮะ เมืองเก่าเนี่ยฮะ
เนี่ยที่เราวิ่งอยู่เนี่ยข้ามสะพานมาเป็นฝั่งเมืองเก่าละ
อ๋อ
เนี่ยฝั่งเมืองเขลางนครเขาเรียกเมืองเขลาง
เขลางนคร
เขลางนี่คือชื่อเดิมของลำปาง
อ๋อ
เนี่ยหลังเนี้ยหลังนี้นี่เป็นไม่ใช่บ้านนะไอ้นี่เป็นยุ้งข้าวนะ
ยุ้งข้าว
เนี่ยบ้านจะหลังโน้น
อ๋อ ยุ้งข้าวแบบนี้ เขลางนคร ระหว่างทางมาก็ผ่านวัดหลายวัดอยู่นะพี่ เออเฮ้ย
ก็หลายวัดอยู่ครับ
เฮ้ย เกือบตก เออ เทโค้ง เทโค้ง
เนี่ยแถวเนี้ยบ้านไม้ทั้งนั้นนะครับ สร้างด้วยไม้สักหมด
เหรอ
เนี่ยสวยไหม
สวยสวยสวย บ้านเก่าจริง
ถ่ายรูป
ได้ความรู้ใหม่เยอะเลยนะครับ สำหรับเรื่องม้า ซึ่งผมไม่เคยรู้มาก่อน คุยจากที่คนขับรถม้านะฮะ ม้าเนี่ยเขาเขาก็อยู่ได้ไม่เกิน ยี่สิบ ปี
อายุอายุขัยสามสิบครับผม
อายุขัย สามสิบ แต่ว่าใช้งานได้ ยี่สิบ ปีใช่ไหม
ไม่เกินยี่สิบปีครับ
แล้วพอตายแล้วเนี่ย เขาก็จะเอามากินกัน คือเจ้าของเขาจะเอามากินกันก็มาแบ่งกันในครอบครัว
แต่เจ้าของไม่เอาครับไม่กินถ้ามาเรานะ
อ้าว เจ้าของ ม้าเราเราจะไม่กิน
ไม่กินครับ
ไม่กินใช่ไหมแต่เราจะไปให้เขา
ครับ ครับ
อ๋อ ก็คือไปให้คนที่เลี้ยงม้าด้วยกันกินได้
ไม่งั้นเราก็ฝังเองเลย
อ๋อ เขาบอกว่าเนื้อม้าเนี่ย คนญี่ปุ่นก็ชอบกิน คนจีนก็กิน คนมองโกเลียก็กินเยอะ เพราะว่ามันมีเอ็นเยอะ นะ มันกล้ามเนื้อเยอะ ความรู้ใหม่อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ว่าทำไมม้าเนี่ยต้องถูกปิดตาแบบนี้ เพราะว่าเขามีตาที่มันเป็นจอกว้างอะ เฮ้ย <laughs> เขาก็เลย เฮ้ย มาเลียกูสิ เขาก็เลยโฟกัสให้ม้าเนี่ยเห็นแต่ข้างหน้า มองไปข้างหน้า เพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าเปิดตาเขานะฮะ เขาจะเห็นด้านข้างด้วย พูดง่ายๆคือจอเขาจะกว้างกว่าเรา ระยะความกว้างอ่ะ นะ ร้อยแปดสิบองศานะ ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรฮะ เฮ้ย เดี๋ยวดูดูกระดอม้าหน่อยไหมนะครับ ขอดูหน่อยไหมดูกระดอหน่อยนะครับ โอ้โห เฮ้ย ม้าตัวเมียนี่หว่า พี่นี่มันตัวเมียเนี่ย
ตัวเมียครับ
อ้าวโถ่เอ้ย
ใช่ป่ะ
ไปดูกระดอง โอ้โหนี่นี่ตัวผู้นี่นี่เฮ้ยไอ้สัสเฮ้ยมันจะดีดกูแล้วไอ้เหี้ย
ตอนนี้ดูหน่อยนะ
อ๋อดูเหรอ
ครับ
เฮ้ยเฮ้ย อ่ะหลังจากไปแอวรถม้ารอบเมืองที่ลำปางแล้วนะครับก็ มาแดก ข้าวซอย ข้าวซอยซูเปอร์เห็นไหมภายในร้านเขาไม่ได้เหมือนข้างหน้าเลย นะ อ่ะลุยเลยดีกว่าข้าวซอยซูเปอร์ หน้าตาเขาก็ อันนี้เป็นข้าวซอยหมู เดี๋ยวผมให้ดู นี่ บีบมะนาวก่อนนะครับโอ้โหมะนาวลูกใหญ่ๆหน้านี้ บีบมะนาว แหมนี่ มะนาวแล้วก็ นี่นะครับหอมแดงกับผักกาดดองนะครับอืม ฟึบ แล้วก็ที่สำคัญพลาดไม่ได้ พริก ขั่วแบบนี้นะครับ มันจะหอมก็อยู่ที่พริกนี่แหละ ดู แม่ หน้าแดกทีเดียวเห็นไหมใส่เยอะหน่อยแล้วกัน อืมแล้วก็คลุกไปเลย อ่ะเก็บพริกไปก่อน เอาละ นี่เป็นข้าวซอยหมูนะครับ ถ้วยเท่าไหร่วะ พี่สี่สิบห้าบาท สี่สิบห้าบาทนะครับที่นี่ ร้านนี้นี่เขาบอกว่าเป็นร้านดังอีกเจ้าหนึ่งของลำปางเลยนะครับ อืม ยังมีนี่ด้วยนะครับ หมูสะเต๊ะ หมูสะเต๊ะ ของเจ้านี้นี่ นุ่ม หรือเปล่าหมูสะเต๊ะนี่มันต้องนุ่มนะอ่ะเดี๋ยวผมลองข้าวซอยก่อน เดี๋ยวค่อยซัดต่อกับหมูสะเต๊ะ อืม ว้าว สำลักพริกเลยครู <laughs> อืม กะทิก็ไม่ได้ถึงกับข้นมากนะครับก็พอกินได้ มันไม่ได้ข้นคักอ่ะเพราะบางบางร้านเนี่ยเขาก็ขายแบบข้าวซอยแบบข้นอ่ะน้ำข้นมาก เป็นไงครับพี่หมอ
ครับ อืม
อ่ะแดกเข้าไปข้าวซอยนี่มันก็เหมือน อาหารของคนพื้นเมืองทางภาคเหนือนะทุกจังหวัดต้องมี อุตรดิตถ์มีไหมข้าวซอย
ข้าวซอยก็มีครับ
มีฮะอืม
มี
อืม
โซนตั้งแต่อีสานเหนือขึ้นมาเนี่ย
อืม เขาแดกข้าวซอยกันทั้งนั้น
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ ครับจนไปถึงทางเหนือเลยก็จะมีน้ำงงน้ำเงี้ยวเข้ามา
อืม
แล้วแต่โซน
อืม ก็ปรุงเอา
ปรุงเอา
อืม ว่าใครชอบรสไหนก็ปรุงเอา ของผมแม่ ก็ถือว่าธรรมดาไม่เท่าไหร่ ผมลองอันนี้ดีกว่า ก็กินได้อะ ไปแต่นี่ดีกว่าหมูสะเต๊ะ นี่เลย แบบนี้แบบนี้อ๋อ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  เข้าไปเต็มๆครับ ลูดออกมาเลย อืม มีน้ำจิ้มอุจาดมาอีกแล้ว
อากาศ
อ๋อ <chuckles> อาจาด มีหัวหอมมีพริกเหลือง มีแตงกวา อืม ตัดเลี่ยนตัดเลี่ยน หมูเต๊ะนี่ไม้เท่าไหร่จานเท่าไหร่ สี่สิบบาท มีสิบไม้
สี่สิบ
มีสิบไม้ก็ไม้ละสี่บาทเนี่ยไม้ละสี่บาท
มีชุดสี่สิบห้าสิบห้าเจ็ดสิบ
อันเนี้ย สี่สิบ เอาชุดที่เราแดกสิครับพี่จะไปเอาชุดที่เราไม่ได้แดกทำไม เออ นี่ ลูดฮะลูดลูดเข้าเข้าตรงๆเข้าตรงๆแล้วลูดครับ อืมอย่างกับโคโยตี้มีลูดมีลูดเสาอันนี้ลูดไม้เสียบ <chuckles> อืมอืม หมูเต๊ะอร่อย หมูสะเต๊ะเนี่ย เขาบอกว่ามีเจ้าดังแถวท่าดินแดง
อือฮึ
ตรงแถววังทนนะ
อือฮึ
มีหลายร้านเลย
ครับ
แล้วขายแต่หมูสะเต๊ะอย่างเดียว
อืม
ร้านขายแต่หมูสะเต๊ะอย่างเดียว
อืม
เดี๋ยวผมจะไป จัดมาให้ดูด้วยนะครับเทปเทปอื่นๆอีกต่อไปติดตามชมกันแล้วกันตอนนี้ขอรูดเสาเป็นโคโยตี้ก่อนนะครับ หายว่าประกาศตา <chuckles> หมูสะเต๊ะอร่อย กินกับน้ำจิ้มหมูจาดแล้วมันก็ตัดเลี่ยนได้ แวะขากลับที่ลำปางนั่งรถม้าแดกข้าวซอย ก็มีความสุขดีนะ เดี๋ยวกลับกรุงเทพต่อแล้วก็ไม่รู้จะแวะไหนต่อนะครับ รอดูแล้วกันนะ ไปละสวัสดีครับ
เปิดมา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่ มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนพี จะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมี จะแดกอะไรแล้วเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมพุงแตกและดีกว่าแดกไม่เป็น จะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็น น้ำจิ้มซีฟู๊ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับ แดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาด กับหม่อมถนัดแดก